สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็มาสถานีเพาะพันธุ์ เพาะชำ กล้าชัยภูมินะคะ เดี๋ยวนะคะย่าจ๋าจะถ่ายให้ดู ย่าจ๋าเนี่ยย่าจ๋าจะถ่ายให้ดูย่าจ๋า มาสถานีจะมาขอพันธุ์กล้าไม้ไว้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าจะพาให้ดู แป๊บนึงนะ เพาะชำชัยภูมิ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาพักเที่ยงค่ะเจ้าหน้าที่เขาพักเที่ยง โหต้นยูคาใหญ่มากย่าจ๋าเดี๋ยว มันเป็นอ่างเก็บน้ำช่อระกานะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะพาไปดูเดี๋ยวให้ย่าจ๋าติดต่ออะไรเสร็จก่อน ย่าจ๋าจะขออนุญาตเขาพาเดินดู คือมันเป็นสถานีเพาะชำกล้าไม้ของจังหวัดชัยภูมินะคะ เดี๋ยว ตอนนี้มันติดพักเที่ยงอยู่ย่าจ๋ามาช้าค่ะขับรถตามหา เดี๋ยวต้องรอก่อนนะคะมาติดต่อเขานะคะ ติดต่อนี่ค่ะที่ตรงนี้นะจะติดต่อขอรับ เดี๋ยวย่าจ๋าขอตัว ก่อนนะคะว่ายังไง ค่ะเนี่ยย่าจ๋าพาชมอ่างเก็บน้ำช่อระกานะคะ นู่นค่ะ บ้านชัยภูมิย่าจ๋าจะมีอ่างเก็บน้ำสองที่นะคะ อ่างเก็บน้ำลำปะทาว นี่ค่ะชมวิว ดู ต้นยูคาลิปตัสค่ะใครเคยเห็นมั่งน่าจะ30 ปีได้แล้วใหญ่มากพี่ลองเข้าไปโอบต้นยูคาดิ ลองเข้าไปโอบต้นยูคาดิ นี่อ่างเก็บน้ำช่อระกาจังหวัดชัยภูมินะคะมาขอพันกล้าไม้เมื่อกี้ย่าจ๋าไม่ได้พาดู โหเดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างโอบไม่มิดเลยเขาบอกปลูกประมาณ30 ปีได้แล้วมั้ง เดี๋ยวค่ะ
30 ปี
เนี่ยค่ะ ดูนะคะ ต้นยูคาลิปตัส โอ้โห โอ้โห โอบสองคนโอบ สองคนโอบพอดีค่ะ นี่ขนาดว่านี่นะคะหูใหญ่มากค่ะเนี่ยบรรยากาศดีมากหูยูคาลิปตัส ต้นสูงใหญ่ โหไม่เคยเห็นต้นยูคาใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย เนี่ยค่ะ ดูนะคะอ่างเก็บน้ำช่อระกาน้ำลงค่ะตอนเนี้ย ที่จริงน้ำมันต้องขึ้นถึงนี่ได้เลย ตอนนี้ก็ไปโน้นนี่เป็นสันเขื่อนสันอ่างเก็บน้ำนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลามารับกล้า พันไม้รอบหน้าเดี๋ยวยายจ๋าเมื่อกี้ไม่ได้มัวติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่ไม่ได้พาเข้ามาดู ต้นไม้เขาเพาะพันธุ์ไว้ค่ะ เขาเพาะพันธุ์กล้าไม้ไว้แล้วทีนี้ยายจ๋าไม่ได้พาเดินเข้าไปดูมัวแต่กำลังติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่สอบถามรายละเอียดเขาอยู่เพราะยายจ๋ายังไม่รู้ว่าเขา จะทำยังไงบ้าง ว่าต้องมาขอติดต่อรับยังไงดูต้นยูคาต้นนู้นค่ะ นู่นน่ะเห็นไหมขาวๆนู่นน่ะใหญ่เหมือนกันใหญ่มาก สองคนโอบ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดวันมารับกล้าไม้วันที่23 23มิถุนาเนี่ยค่ะเขานัด 14 แล้วก็ 15 รับได้ 14 15 แล้วก็ 23 มิถุนายน นะคะ เราก็มารับได้ แต่ยายจ๋ายัง น่าจะสะดวกรับวันที่ 23 เพราะว่าวันที่ 20 มิถุนานัดเข้าขุดสระนะคะ นี่ค่ะ เขตปลอดตกชลประทาน โครงการชลประทาน จังหวัดชัยภูมินะคะนี่ค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะพามาดูอ่างเก็บน้ำช่อระกา นี่ค่ะ อ่างเก็บน้ำช่อ น้ำลำช่อ กรมชลประทานอ่างเก็บน้ำลำช่อ ลำช่อระกานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจ๋าพาดู เดี๋ยวจ๋าขอเซลฟี่ก่อน เซลฟี่กับ อ่างเก็บน้ำก่อนนะคะ คลิปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็พามาชมอ่างเก็บน้ำช่อระกานะคะเนี่ยค่ะอ่างเก็บ กรมชลประทานอ่างเก็บน้ำลำช่อระกานะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของยายจ๋าพาปลูกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวมารับต้นไม้เดี๋ยวมีคลิปให้ดูอีกนะคะสวัสดีค่ะ